โอ้โห สวัสดีครับอู๋ spin nine ครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ในโชว์รูมรถยนต์เนาะถ้าเกิดเราเห็นโชว์รูมรถยนต์นะครับเราก็จะนึกถึงรถใหม่ป้ายแดงใช่ไหมครับเราอยากได้รถคันใหม่แล้วก็เดินทางไปที่โชว์รูมนะครับไปเลือกซื้อรถยนต์คันใหม่กันนะครับแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งนะครับในปัจจุบันนี้นะครับที่ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็คือรถใช้แล้วหรือว่ารถมือสองนะครับรถ used car เนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มของรถยนต์พรีเมียมนะครับเพราะว่า supply ของรถยนต์ใหม่ทั่วโลกเนี่ยต่างก็มีปัญหากันนะครับวันนี้เราอยากได้รถใหม่สักคันหนึ่งเนี่ยเอาเงินไปวางจองไม่ใช่ว่าเราจะได้รับรถในทันทีนะครับหลายค่ายเนี่ยต้องรอนานหลายเดือนหรือว่าเกือบปีเลยก็มีนะครับราคาของรถใหม่ก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับดังนั้นความนิยมของรถมือสองโดยเฉพาะในกลุ่มของรถพรีเมียมสภาพดีเนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มสูงขึ้นจริงๆนะครับเป็นโอกาสดีครับที่วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับโชว์รูมแห่งนี้ครับก็คือ Bravoauto นะครับ Bravoauto ชื่อนี้หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินไม่คุ้นหูมาก่อนนะครับแต่จริงๆแล้ว Bravoauto เนี่ยมีชื่อเสียงอย่างมากที่ประเทศอังกฤษนะครับเป็นบริการซื้อขายรถมือสองระดับพรีเมียมนี่แหละครับซึ่งพอมาอยู่ในประเทศไทยนะครับก็แน่นอนนะครับว่าได้มาตรฐานทุกอย่างที่ประเทศอังกฤษเนี่ยได้วางไว้เลยนะครับรถยนต์ทุกคันเนี่ยผ่านการตรวจเช็คหลายขั้นตอนนะครับแล้วก็มีบริการรับประกันต่างๆนะครับมีขั้นตอนต่างๆที่ไว้ใจได้นะครับรถทุกคันที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้เนี่ยสภาพดีแบบโหผมดูแล้วบางคันเนี่ยเหมือนกับรถใหม่ป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับซื้อไปก็จะได้ความอุ่นใจอย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้ครับบริการของ Bravoauto ในไทยเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่รับซื้อรถแล้วก็ขายรถมือสองเท่านั้นนะครับแต่ว่าเขามีบริการ Restore รถคลาสสิกนะครับซึ่งสวยมากๆเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับรวมถึงมีบริการ Modify รถใหม่ด้วยที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับเรามารู้จักกับบริการของ Bravoauto ในไทยกันครับ เรามาเริ่มดูจากบริการรถ used car ของทาง Bravoauto กันก่อนนะครับจริงๆแล้วตอนนี้เขามีโชว์รูมอยู่ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับที่เราสามารถแวะมาดูรถมือสองสภาพดีในระดับพรีเมียมกันได้เลยนะครับโหแต่ละคันตรงนี้เนี่ยเป็นแบบพรีเมียมจริงๆแล้วก็สภาพดีมากจริงๆนะครับทำไมถึงมีแต่รถสภาพดีอยู่ในนี้นะครับเพราะว่าทาง Bravoauto เนี่ยก็มีมาตรฐานที่ชัดเจนนะครับรถทุกคันที่จอดอยู่ตรงนี้เนี่ยจะต้องผ่านการตรวจเช็คมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบห้ารายการนะครับเมื่อเราตัดสินใจเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยเขาให้บริการรับประกันต่อเนื่องอีกหนึ่งปีนะครับมีบริการ Roadside Assistance อีกหนึ่งปีด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือรถทุกคันในนี้เนี่ยถูกโอนกรรมสิทธิ์มาเป็นทาง Bravoauto เป็นเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้มีชื่อติดอยู่กับเจ้าของเดิมนะครับดังนั้นเราอุ่นใจอย่างแน่นอนนะครับว่าซื้อรถจากที่นี่เนี่ยเราสามารถโอนเล่มทะเบียนมาเป็นชื่อเราได้อย่างไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนอันนี้เป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญอย่างมากนะครับมีการรับประกันการซ่อมรับประกันการ service ต่างๆนะครับที่เป็นมาตรฐานเดียวกันกับ Bravoauto ที่ประเทศอังกฤษนะครับทีนี้ถ้าเกิดใครไม่สะดวกที่จะเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองที่โชว์รูมเนี่ยสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ bravoauto dot co dot th นะครับไปดูแคตตาล็อก รถมือสองสภาพดีระดับพรีเมียมของเขาเนี่ยได้หลากหลายไปหมดเลยนะครับเรียกว่ามีจำนวนเยอะเลยนะครับให้เราสามารถเลือกช้อปปิ้งกันได้ครับในเว็บไซต์เนี่ยมีบริการยาวไปจนถึงขั้นตอนการจองเลยทีเดียวนะครับทีนี้ในมุมของคนที่อยากจะเออขายรถบ้างล่ะครับทาง Bravoauto เนี่ยก็มีบริการรับซื้อรถยนต์ของเราเช่นเดียวกันนะครับก็มีสองทางครับก็คือเข้าไปในเว็บไซต์อันนี้ง่ายที่สุดเลยนะครับเขามีบริการประเมินราคารถยนต์ของเรานะครับซึ่งก็ทำทุกอย่างผ่านทางดิจิตอลครับสามารถที่จะทิ้ง contact เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของทาง Bravoauto เนี่ยติดต่อกลับไปที่เราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะขับรถของเราเนี่ยมาที่โชว์รูม Bravoauto แห่งนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับผมต้องปูพื้นฐานให้คุณผู้ชมนิดนึงนะครับว่าบริการของ Bravoauto ที่ผมบอกว่ามาจากประเทศอังกฤษเนี่ยจริงๆแล้ว Bravoauto เนี่ยอยู่ภายใต้ของกลุ่ม Inchcape ที่ประเทศอังกฤษนั่นแหละครับทีนี้พูดถึงคำว่า Inchcape นะครับหลายคนน่าจะรับทราบเป็นอย่างดีนะครับว่าบริษัท Inchcape ประเทศไทยเนี่ยก็คือตัวแทนจัดจำหน่ายรถยนต์จากัวแล้วก็ Land Rover อย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับดังนั้น Bravoauto ในไทยเนี่ยก็จะมีความชำนาญเกี่ยวกับรถจากัวแล้วก็ Land Rover มากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามีช่างผู้ชำนาญนะครับมีอะไหล่นะครับที่ได้รับการ approve นะครับจากจากัวแล้วก็ Land Rover นะครับที่นี่มีบริการ service ให้กับรถจากัวแล้วก็ Land Rover ที่มั่นใจได้เลยนะครับว่ารถของเราเนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยจะถูกแก้ไขได้อย่างแน่นอนนะครับก็เลยนำพามาถึงอีกหนึ่งบริการครับที่ Bravoauto ในไทยเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็มีความชำนาญนะครับนั่นก็คือการ restore รถคลาสสิกนั่นเองนะครับด้านหลังของเราเนี่ยก็คือจะเป็นรถ Land Rover นะครับที่เป็นรุ่นคลาสสิกนะครับโอ้โหหลายโมเดลเลยนะครับแล้วก็เป็นรุ่นหายากกันทั้งนั้นเลยนะครับเขาสามารถที่จะ restore หรือว่าฟื้นฟูขึ้นมานะครับในระดับที่เรียกได้ว่าเนียบมากๆเราเข้ามาดูเนี่ยเหมือนกับรถคันนี้เพิ่งออกมาได้ไม่นานเองนะครับเพราะว่าทุก detail เนียบมากๆสวยมากๆนะครับนี่คือความสามารถในการฟื้นฟูหรือว่า restore รถคลาสสิกนะครับของทาง Bravoauto ในประเทศไทยนะครับและยิ่งถ้าเกิดเป็นจากัวกับ Land Rover เนี่ยทำได้เนียบสุดๆกันไปเลยนะครับมีช่างผู้ชำนาญการนะครับหัวหน้าช่างนะครับที่ดูแลการฟื้นฟูรถยนต์ Land Rover ที่เนี่ยเป็นชาวอังกฤษนะครับที่คลุกคลีกับแบรนด์ Land Rover มานานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับดังนั้นโอ้โหมันสวยจริงๆนะครับดังนั้นใครที่มีรถคลาสสิกอยู่ในมือนะครับสามารถที่จะปรึกษากับทาง Bravoauto นะครับเพื่อที่จะฟื้นฟูสภาพเนี่ยกลับมาให้มันอยู่ในสภาพที่ถึงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงอีกหนึ่งบริการของเขานะครับก็คือรถคลาสสิกบางคันนะครับที่จอดอยู่ที่ Bravoauto เนี่ยเขามีจำหน่ายให้กับเราด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเป็นเจ้าของรถคลาสสิกที่สวยงามแบบนี้ได้นะครับโดยที่ทาง Bravoauto เนี่ยรับประกันคุณภาพให้เลยนะครับ
Bottom to the top, yeah, yeah, yeah. Give it everything I got, yeah, yeah, yeah.
มาดูอีกหนึ่งบริการของ Bravoauto นะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับก็คือบริการ Modify รถใหม่นะครับข้างๆผมเนี่ยคือรถใหม่เนาะนี่คือ Defender ในรุ่น วี แปด นะครับที่ผ่านการ Modify โดย Bravoauto นะครับทางนี้เขาขอเรียกว่าเป็น Bravoauto Edition เลยทีเดียวนะครับปกติแล้ว Defender วี แปด เนี่ยราคาขายรถใหม่เขาอยู่ที่ สิบหก ล้านถ้วนนะครับคันนี้หลังจากที่ Modify โดย Bravoauto ไปเนี่ยเขาบอกว่าเออราคาสูงขึ้นนิดเดียวเท่านั้นเป็น สิบหกจุดห้า ล้านบาทนะครับแต่ว่าได้ชุดแต่งแบบจัดเต็มจริงๆนี่ถือว่าเป็นดีลที่แบบดีมากๆนะครับมาดูกันใกล้ๆครับว่ามีชุดแต่งที่เขาตกแต่งเพิ่มเติมให้กับ Defender วี แปด คันนี้เป็นอะไรบ้างนะครับโหดูภาพรวมเนี่ยมันแบบสวยดุดันจริงๆนะครับฝากระโปรงเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งผืนเลยนะครับแล้วก็เป็นฝากระโปรงแบบที่มี vent ด้วยนะครับก็คือมีช่องเอ่อดักอากาศเข้าด้านหน้าตรงนี้นะครับมี side vent นะครับสำหรับที่จะระบายอากาศที่บริเวณด้านข้างของฝากระโปรงตรงนี้นะครับผมมันดุดันจริงนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ถูกเปลี่ยน lettering นะครับตัวอักษรเนี่ยเป็น Bravo นะครับใช้สีดำเงาแบบนี้สุดเท่เลยนะครับถ้าเกิดเรามาดูมิติโดยรวมของตัวรถเนี่ยจะเหมือนกับรถคันนี้กว้างขึ้นนะครับเพราะว่ามีชุดแต่งที่ขยายบริเวณของซุ้มล้อหน้านะครับออกมาให้มันโป่งออกมานะครับให้มันรู้สึกว่าสปอร์ตพร้อมลุยมากขึ้นนั่นเองนะครับมีให้มากับชุดนี้นะครับกระจกมองข้างเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับมีบริเวณครีบระบายอากาศด้านข้างตัวรถตรงนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ ขาดไม่ได้ก็คือชุดไฟ แอล อี ดี กำลังสูงนะครับอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับสำหรับเวลาที่เราลุยป่านะครับในพื้นที่ที่แบบเอออาจจะมีแสงน้อยมากๆเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ในการที่จะช่วยส่องสว่างให้กับเราได้ไม่แนะนำให้เปิดบนถนนสาธารณะนะครับเพราะว่าสว่างจริงๆเมื่อกี้เราลองเปิดแล้วอยู่เพชรบุรีตัดใหม่เปิดทีนี้สว่างถึงสะพานควายเลยทีเดียวนะครับมันสว่างจริงๆเปิดแล้วโหแสบตาจ้าไปหมดมันเท่มากเลยเนอะ Defender วี แปด นะครับคือรูปทรงรถปกติอ่ะมันเท่อยู่แล้วนะครับพอมาตกแต่งให้มันหล่อเหลามากขึ้นนะครับมีซุ้มล้อที่กว้างมากขึ้นนะครับมี trim ต่างๆที่ตกแต่งอย่างคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยมันทำให้ลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ Defender วี แปด เนี่ยใช้เครื่องยนต์แรงมากเลยนะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ ห้าจุดศูนย์ ลิตร วี แปด นะครับ ห้าร้อยยี่สิบห้า แรงม้าแรงบิดสูงสุดถึง หกร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับกับตัวรถที่แบบว่ามีดีไซน์เอกลักษณ์นะครับมีความบึกบึนจริงๆนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับยังได้สปอยเลอร์หลังตรงนี้เนี่ยที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งชิ้นด้วยนะครับสวยงามมากนะครับไฟท้ายที่สวยอยู่แล้วของ Defender นะครับมันมาส่งเสริมครับกับนี่บริเวณฝาครอบล้ออะไหล่นะครับที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่ทาง Bravoauto เนี่ยได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับแล้วก็พร้อมลุยมากขึ้นกับแผ่นนี้นะครับ mud flap ซ้ายขวานะครับมีติดมาให้เลย เขาไม่ได้ตกแต่งเฉพาะข้างนอกนะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยได้เบาะ Recaro เลยนะครับ ได้เบาะรถแข่งเลยทาง Bravoauto เขาบอกว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ชอบเบาะสไตล์รถแข่ง bucket seat แบบนี้นะครับเพราะว่าเออมันจะต้องปรับ manual เนอะคือไม่ได้ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับดังนั้นใครที่ซื้อเจ้า Defender วี แปด ที่ตกแต่งโดย Bravoauto เนี่ยจะได้เบาะไฟฟ้าชุดเดิมที่ติดมากับรถไปด้วยนะครับแล้วก็จะได้เบาะ Recaro ชุดนี้ไปด้วยเฮ้ยมันคุ้มมากอ่ะคือชุดแต่งทั้งคาร์บอนไฟเบอร์ได้เบาะนู่นนี่นั่นนะครับราคาแพงกว่า Defender วี แปด ปกติขึ้นมาแค่ ห้าแสน เท่านั้นเองนะครับและยังไม่พอแค่นั้นนะครับเขายังมีการตกแต่ง ท่อของคันนี้ด้วยนะครับให้เสียงไพเราะเร้าใจมากขึ้น ฟังแค่เสียงสตาร์ทก่อนนะ โอ้โห <laughs> ได้ไปแบบนี้เลย คือไม่ต้องไปแต่งอะไรเองเลยนะครับ โอ้โห พูดออกไมค์นี่แทบจะไม่ได้ยินเลยทีเดียว นี่คือแบบว่าลั่นจริงๆนะครับ ผมว่าคันนี้ครบพร้อมมาก และนี่เป็นดีลที่คุ้มมากครับ เขาบอกว่าคุ้มมากแล้วใช่ไหมคุณอู๋ ยังไม่พอแค่นั้น เขายังมอบประสบการณ์เพิ่มเติมให้อีกนะครับ กับการได้รับแพ็กเกจของ Defender Glamping Experience นะครับ ที่สวนผึ้งราชบุรีนะครับ ซึ่งทาง Land Rover เนี่ยเขาก็ได้ไปจัดกิจกรรมอยู่ที่นั่นนะครับ หลายคนรู้จักกิจกรรมนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเราจะได้ไปแคมปิ้งสุดหรูเลยนะครับ ที่บริเวณรีสอร์ทที่เรียกว่าผ่อนคลายมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมสำหรับการทดลองรถ Defender นะครับ ในพื้นที่ที่แบบว่าออฟโรดที่ปกติแล้วเราจะหาทดสอบแบบนี้ไม่ได้ตามท้องถนนปกตินะครับ ฟรีไปเลย สาม วัน สอง คืน ซึ่งแพ็กเกจนี้อย่างเดียวก็มูลค่าหลายหมื่นบาทแล้วนะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับว่ากิจกรรมของ Defender Glamping Experience ตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงหรูหราสนุกสนานเร้าใจขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะขับคันนี้แหละนะครับ ออกจากกรุงเทพที่นี่นะครับ แล้วพาทุกคนไปสวนผึ้งกันครับ อ่ะเรากำลังเดินทางไปที่ Glamping นะครับ Defender Glamping ที่สวนผึ้ง ซึ่ง โอ้โห Defender วี แปด อันนี้เป็นครั้งแรกของผมจริงๆ สารภาพเลยว่าเพิ่งได้ขับ Defender วี แปด ครั้งแรกนะครับ คือ วี แปด เขาทรงพลังมาก นี่คือเครื่องเบนซิน ห้าจุดศูนย์ ลิตรอ่ะ ห้าร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ มาอยู่ในรถ Defender ซึ่งจริงๆ Defender เนี่ยหลายคนรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ มันคือนิยามของรถลุยที่หรูอ่ะ คือมันได้ความหรูแบบภายในนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆเนี่ยจัดเต็มไม่แพ้กับรถซีดานหรูๆคันหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันได้ลุคความบึกบึนเนาะ แล้วก็มันสามารถลุยได้จริงๆ ไม่ให้เอ่อเสียชื่อแบรนด์ Land Rover นะครับ และยิ่งมาเจอ variant ที่แรงที่สุดของเขา อย่าง วี แปด ตัวนี้เนี่ย โอ้โห <laughs> ท่อลั่นมากนะครับ แล้วก็แรงมากจริงๆ คือทุกครั้งที่เรากดคันเร่งลงไปอ่ะ หน้านี้เชิดขึ้นมาเลยนะครับ คือแบบพละกำลังมันสูงขนาดนั้นเลย แรงบิดสูงสุดเนี่ย หกร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับ เสียงเร้าใจขนาดไหนเนี่ย เอาจริงๆ คือยังไม่ต้องกระแทกคันเร่งเลย คือแค่กดลงไปแบบเบาๆอ่ะ คือจุ่มลงไปเบาๆอ่ะ มาอย่างเงี้ย โอ้โห <laughs> สนุกมาก ที่สำคัญคือมันเป็นรถที่ขับง่ายนะครับ คือไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะถึงแม้ว่าตัวรถจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่า seating position ต่างๆ มันค่อนข้างสูงอยู่แล้ว แล้วก็คือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มันช่วยเหลือเราไปเกือบหมดเลยนะครับ เหลือโหลดเหลือภาระให้เราจะต้องแบบทำเนี่ยไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ เป็นรถที่ขับสบายขับง่ายที่สุดคันหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่ประทับใจก็คือความแรงของ วี แปด จาก Land Rover ตัวนี้แหละ ซึ่งความแรงของคันนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่ามีจังหวะที่เราสามารถกดคันเร่งลงไปสุดได้ได้ feel นี้นะ <laughs> <laughs> แล้วถ้าเกิดอยากจะแบบเปลี่ยนเกียร์เองอยากจะ shift เองอ่ะยิ่งมันคือแบบมันลากรอบได้ครับเสียงเครื่องนี่แบบว่า เพราะมากหวานมาก ส่วนเรื่องว่าพี่อู๋มา test วันฝนตกอีกแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นดวงของช่องเราอะครับ คือมันก็จะแห้งมาตลอดหลายวันเนาะ แล้ววันไหนที่เราเอารถมา test เนี่ย อากาศมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราก็ชินนะฮะ คุณผู้ชมผมขับรถพาทุกคนมาถึงสวนผึ้งนะครับนี่ดูบรรยากาศดินี่คือ Defender Glamping Experience นะครับพื้นที่ที่เขาจัดไว้ให้กับลูกค้าในกิจกรรมนี้โดยเฉพาะเลยนะครับจริงๆเขามาอยู่ที่นี่เนี่ยได้ระยะเวลาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับหลายคนได้เคยมาแล้วด้วยซ้ำนะครับบางคนเคยเห็นเออหลายคนมารีวิวที่นี่นะครับต้องบอกว่าชิลจริงๆนะครับเพราะว่านี่เป็นพื้นที่แทบจะส่วนตัวเลยคือ private ปิดไว้ให้เฉพาะลูกค้ากลุ่มนี้โดยเฉพาะนะครับและพอหลายคนได้ยินคำว่ามาแคมป์อะมาตั้งแคมป์ก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ถนัดนะครับนี่ไม่ใช่แคมปิ้งนี่เป็น glamping นะครับก็คือแคมปิ้งแบบ glam glam นั่นเองนะครับไม่ได้นอนเต็นท์นะครับนี่นอนในรถบ้าน Airstream นะครับมีเครื่องปรับอากาศอย่างดีแบบนี้เลยนะครับมีห้องน้ำในตัวอยู่ในนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นรถ Airstream ที่คล้ายๆเป็นรถบ้านเนี่ยสองคันนะครับสามารถมาอยู่พร้อมกันตรงนี้ได้สูงสุดเพียงแค่สี่คนเท่านั้นนะครับดังนั้นมัน private จริงๆคือเราไม่ได้เจอคนอื่นอ่ะมันเหมือนกับพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยที่เราอยู่กับธรรมชาติมันเป็นของเรานะครับมีกิจกรรมให้ทำนะครับมีจักรยานให้ปั่นนะครับนอกจากนี้ที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับก็คือเราจะได้มาสัมผัสประสบการณ์นะครับการขับรถ Land Rover Defender นะครับในรูปแบบที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนก็คือการขับ Off Road นั่นเองนะครับแต่เป็น Off Road นะครับที่มี instructor ครับก็คือจะมีครูฝึกสอนเนี่ยที่จะคอยประกบไปกับเรานะครับดังนั้นถ้าเกิดใครไม่เคยขับมาก่อนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็เราจะได้ใช้หลายโหมดการขับขี่ครับในรถ Defender นะครับที่ตัวรถเนี่ยออกแบบมานะครับให้มีโหมดการขับขี่ที่เหมาะสมกับการขับในรูปแบบนี้โดยเฉพาะเลยด้วยนะครับดังนั้นแปลว่าพื้นที่มันอาจจะดูน่ากลัวไปหน่อยแต่ว่ารถมันไปได้จริงๆนะครับเนี่ยครับผมพาทุกคนไปขับนะครับเห็นเลยนะครับว่าโหพื้นที่แบบนี้เนี่ยรถไปไหวรถไปได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ขับยากแต่อย่างใดนะครับแถมยังได้ความสนุกสนานตื่นเต้นกลับมาด้วยครับ คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือหลากหลายประสบการณ์จริงๆนะครับที่ทาง Bravoauto เนี่ยมอบให้กับเรานะครับก็ตอนนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับเรียกว่าใครที่กำลังมองหารถ used car นะครับรถมือสองใช้แล้วนะครับในระดับพรีเมียมนะครับก็ขอฝากนะครับเว็บ bravo auto co th เอาไว้นะครับ สามารถที่จะเข้าไป browse หาได้รวมถึงโชว์รูม Bravoauto ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีรถมือสองนะครับต้องการที่จะขายนะครับทาง Bravoauto รับซื้อรถเช่นเดียวกันนะครับในเว็บไซต์สามารถที่จะประเมินราคารถของเราได้ หรือว่าขับรถเข้าไปที่โชว์รูมของ Bravoauto ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงการ modify รถยนต์นะครับของ Bravoauto ที่เขามีประสบการณ์อย่างยิ่งนะครับกับแบรนด์ Jaguar แล้วก็ Land Rover นะครับคันนี้ที่เราขับกันมาถึงที่นี่เนี่ยเป็นเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างเท่านั้นนะครับกับการ modify เป็น Bravoauto Edition นะครับที่แบบ unique มากๆ แล้วก็มีความคุ้มค่ามากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับยังมีอีกหลากหลายรุ่นนะครับในอนาคตที่ทาง Bravoauto เนี่ยจะผลิตออกมา แล้วก็จะเป็นตัวเลือกให้กับเรานะครับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมของ Bravoauto ครับรวมถึงที่นี่นะครับที่สวนผึ้งนั่นเองครับ Defender Glamping Experience นะครับเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เราสามารถมาสัมผัสได้นะครับถ้าเกิดใครเป็นลูกค้าของ Bravoauto เนี่ยก็สอบถามดีลพิเศษจากเขาได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้สัมผัสกับรถ Land Rover เลยนะครับยังไม่ได้สัมผัสเลยว่า Defender มันขับแล้วเป็นยังไงเห็นแวบๆที่เราขับวันนี้แล้วรู้สึกว่าน่าสนใจนะครับติดต่อมาได้เช่นเดียวกันนะครับลองมาพักดูที่นี่นะครับแล้วก็ลองมาใช้รถ Defender ในการที่จะลุยออฟโรดดูนะครับผมคิดว่าน่าจะมอบรอยยิ้มให้กับเรากลับไปได้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมที่สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ของวิดีโอนี้ครับผมอู spin nine ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ